เห็นชื่อบ้านแล้วอึ้ง รู้เลยตกเป็นของใคร เปิดบ้านสวน เมย์ เฟื่องอารมย์ พาน้องมายูกลับบ้านเกิดเต็มไปด้วยผลไม้ นานๆจะได้มีเวลาพาลูกสาวกลับไปเยี่ยมบ้านสวนที่ต่างจังหวัด เนื่องจากตอนนี้เมย์ ปทิดา เฟื่องอารมย์ ได้ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครแล้ว ย่อมต้องมีงานชุกชุมเป็นธรรมดา ซึ่งในตอนนี้ละครเรื่องกงดอกสร้อยก็ได้ออกอากาศแล้วทางช่อง 3 ล่าสุดพอมีเวลาว่างทั้งที เมย์ ปทิดาก็ถือโอกาสพาลูกสาวน้องมายูกลับไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่บ้านสวนภูรดา ซึ่งดูแลธุรกิจครอบครัวอยู่ที่โป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี งานนี้แม่เมย์ก็เก็บภาพบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติ และความน่ารักของน้องมายูมาให้ชมผ่านทางอินสตาแกรมกันด้วย หลังเห็นภาพก็ไม่รู้ว่าจะโฟกัสอะไรก่อนดี ระหว่างน้องมายูที่ดูเหมือนเวลาผ่านไปแป๊บเดียวก็จะโตเป็นสาวแล้ว กับบรรยากาศบ้านสวนที่มีพื้นที่กว้างสุดลูกหูลูกตา แถมผลผลิตก็กำลังงอกเงยขึ้นมาให้ได้เห็นกันแล้ว อีกไม่นานคงได้เก็บเกี่ยว อีกทั้งยังบรรยากาศสดชื่นสุดๆ โดยบ้านสวนหลังนี้ตั้งชื่อว่าบ้านสวนภูรดา ซึ่งเป็นชื่อจริงของน้องมายูนั่นเอง เมย์บอกว่าที่นี่เงียบสบาย ร่มรื่น ไม่วุ่นวาย มันดีมากๆเลย รวมถึงเมย์ได้ถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างบ้าน ที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้และภูเขาด้วย เป็นธรรมชาติที่ดูเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ แถมบ้านหลังนี้ยังเป็นที่ที่เมย์เคยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆ และอีกหนึ่งมุมสวยๆก็คือลำธาร